ตำรวจพังงาโชว์ผลงานสนธิกำลังกวาดล้างสินค้าเลียนแบบ บริเวณเขาหลักแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่บริเวณศูนย์การค้านางทองหมู่ที่ เจ็ด ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา พลตำรวจตรีอภิรักษ์หงทอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงา สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท้ายเหมือง และสถานีตำรวจภูธรตะกั่วป่า พร้อมด้วยนายพลาทิพย์กำแพง เจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา และนายภูเบศมิ่งขวัญตัวแทนผู้เสียหาย กระจายกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจออกสืบสวนการกระทำความผิดพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า ตามนโยบายรัฐบาล ในบริเวณศูนย์การค้าในย่านหาดเขาหลัก ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดพังงา โดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวและพักผ่อนกันเป็นจำนวนมาก จึงมีร้านค้าที่มีสินค้าเกือบทุกประเภท ทั้งที่ผลิตภายในประเทศและนอกประเทศผุดขึ้นมาบริการนักท่องเที่ยว โดยสืบทราบว่าร้านบางแห่งมีการจำหน่ายสินค้าปลอมหรือเลียนแบบเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่น ขณะเดียวกันพบนางสาวสายฝนสืบเหตุอายุ สามสิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับสาม หมู่ที่ สอง ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ นางสาวอ่อนอนงต้นสกุล อายุ สี่สิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับหกสิบสี่ หมู่ที่ สาม ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา นายสุนทรละเอียดการอายุ สามสิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ หกสิบทับหนึ่ง หมู่ เก้า ตำบลนาเตย อำเภอเมืองจังหวัดพังงา กำลังเสนอจำหน่ายสินค้าให้กับประชาชนทั่วไปที่บริเวณหน้าร้านของตัวเอง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แสดงตัวและเข้าทำการตรวจสอบสินค้าภายในร้านดังกล่าว และพบว่าเป็นสินค้าปลอมหรือเลียนแบบเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่นที่ได้จดทะเบียนไว้แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินค้าประเภทนาฬิกาและสินค้าประเภทกระเป๋าเลียนแบบ คิดเป็นมูลค่ารวมทั้งสิ้นกว่า สอง ล้านบาท จึงควบคุมตัวผู้ค้าทั้งสามรายและยึดสินค้าเลียนแบบไว้เป็นของกลาง โดยแจ้งข้อกล่าวหาว่าจำหน่ายเสนอจำหน่ายมีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอมหรือเลียนแบบเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่น ที่ได้จดทะเบียนแล้วในราชอาณาจักร ผู้ต้องหาได้ให้การรับสารภาพจึงควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนเวรสถานีตำรวจภูธรตะกั่วป่าอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป